สวัสดีครับน้องชายเป็นไงฟอร์มการชกของเราไฟต์นี้
สวัสดีครับ ก็พอใจครับ
ถือว่าเป็นไปตามแผนที่เอาวางเอาไว้ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ก็ต่อยเรื่อยๆตามเกมครับ ไม่ได้เบียดมาก
ไม่ต้องเร่งมากใช่ไหมเพราะว่าเราตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีบางจังหวะก็มีเร่งสู้อยู่
ใช่ไหมแต่ว่า weight นี้มันใหญ่ไปไหมอ่ะ127
<laughs> ใหญ่ครับ ใหญ่
เราทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่ฮะ
ผมว่า 124 พอดีครับ
24ได้แต่ว่าลดลงมามากไปคือต่ำกว่านี้ก็ไม่ไหวละ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าหลังโควิดมาน้ำหนักผมมันขึ้นครับ ใช่
อ๋อแล้วคู่ชกวันนี้เป็นไงบ้างก้องเพชร
อ๋อ น้องก็แข็งแรงครับ แข็งแรง
แข็งแรง
ครับ สู้ดี
วันนี้ชนะลงมาได้แล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างฮะ
ก็ขอบคุณพ่อเลียมพอดี แล้วก็ทุกท่านนะครับที่คอยให้กำลังใจผม
ครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อพูดถึงไฟต์ต่อไปของเราหน่อยเจอพระจันทร์ฉาย
ครับ
น้ำหนักนี่ลงตัวหรือยังครับ
ลงตัว 121.5 กับ 123.5
อ๋อก็เราลด ลงไปอีกครึ่งปอนด์จากที่124ใช่ไหม 123ครึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครึ่งปอนด์
เป็นไงเจอพระจันทร์ฉาย
ก็คิดหนักอยู่ครับ เพราะว่าเขาไว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าเรา คิดว่าจับตีได้ไหม
แพ้ชนะผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าสนุกแน่นอนครับ
สนุกแน่นอนใช่ไหมฮะวันที่5ตุลาใช่ไหมครับลงตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ วันที่ 5 ใช่ครับ วันที่ 5 ครับ
อ๋อ ฝากอะไรถึงพระจันทร์ฉายหน่อยไหม
ก็ไม่ครับ ก็รู้จักกันดีครับ เต็มที่ต่างคนต่างเต็มที่พอ
บนเวทีเต็มที่เหมือนเดิม
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ